สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูปุ๊กจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องการคมนาคมค่ะ การคมนาคมหมายถึงการติดต่อไปมาถึงกัน นั่นก็คือการเดินทางจากที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่งนั่นเองนะคะ โดยเราจะแบ่งเส้นทางคมนาคมออกเป็นสามเส้นทางด้วยกันค่ะเด็กๆ ได้แก่การคมนาคมทางบก การคมนาคมทางน้ำ และการคมนาคมทางอากาศค่ะ การคมนาคมทางบกค่ะ การคมนาคมทางบกนั้นก็หมายถึงการเดินทางบนท้องถนน หรือบนพื้นดินนั่นเองค่ะ ยานพาหนะทางบกนะคะ ได้แก่รถประเภทต่างๆค่ะ เช่น รถยนต์ รถบรรทุก รถมอเตอร์ไซค์ รถจักรยาน รถไฟเป็นต้นนะคะ ต่อไปเป็นการคมนาคมทางน้ำค่ะ การคมนาคมทางน้ำก็หมายถึงการเดินทาง โดยใช้แม่น้ำลำคลอง หรือทะเลเป็นเส้นทางในการเดินทางนั่นเองนะคะ เราไปดูยานพาหนะที่ใช้ในการคมนาคมทางน้ำกันค่ะ สำหรับยานพาหนะที่เราใช้เป็นยานพาหนะทางน้ำนั้นนะคะ ก็ได้แก่ประเภทเรือต่างๆนะคะ เรือชนิดต่างๆนั่นเอง และเส้นทางสุดท้ายค่ะ ได้แก่การคมนาคมทางอากาศนะคะ หมายถึงการเดินทางโดยใช้ยานพาหนะเคลื่อนที่ไปในอากาศนั่นเองค่ะเด็กๆ สำหรับยานพาหนะทางอากาศนั้นนะคะ ก็เช่น เครื่องบิน เครื่องร่อน บอลลูน ยานอวกาศ และจรวดเป็นต้นนะคะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับสัญญาณไฟจราจรค่ะ สัญญาณไฟจราจรนะคะจะปรากฏตามแยกของถนนต่างๆ ทางเดินเท้าและสถานที่อื่นๆนะคะ เพื่อควบคุมการจราจรบนท้องถนน ซึ่งสัญญาณไฟจราจรนี้นะคะเด็กๆก็จะแบ่งออกเป็นสามสีด้วยกันนะคะ สัญญาณไฟสีเขียวค่ะจะหมายถึงสัญญาณให้คนขับรถเนี่ยเดินรถได้ตามปกตินะคะ ดังนั้นถ้าเราต้องการที่จะข้ามถนน ก็จะไม่ปลอดภัยนะคะ ต่อไปเป็นสัญญาณไฟเหลืองค่ะ ไฟสีเหลือง เป็นสัญญาณให้คนขับรถนะคะ เตรียมหยุดรถเพื่อให้คนเนี่ยข้ามถนนค่ะ ถ้าเราจะข้ามถนนที่สัญญาณไฟสีเหลืองนี้ก็ยังถือว่าไม่ปลอดภัยนะคะเด็กๆ และสัญญาณไฟสุดท้ายค่ะ สัญญาณไฟสีแดงนะคะ หมายถึงสัญญาณไฟให้คนขับรถนั้นหยุดรถเพื่อที่จะให้คนข้ามถนนค่ะ และตรงนี้นี่เองนะคะ ถ้าเราจะข้ามถนนนะคะ เราก็ต้องสังเกตที่สัญญาณไฟสีแดง จะทำให้เราข้ามถนนโดยปลอดภัยนะคะ เด็กๆต้องสังเกต แล้วก็ทำความเข้าใจในสัญญาณไฟนะคะ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยข้ามถนนด้วยความปลอดภัยนะคะ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเดินทางนะคะ ยานพาหนะต่างๆที่ใช้ในการเดินทางไปแล้ว โดยเฉพาะสัญญาณไฟจราจรนะคะ ล้วนแต่เป็นประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะคะ เด็กๆที่เราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย